ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ ผมก็ได้มา ทำคลิปนะครับ มื้อนี้ก็เอาไม้ใส่เตาเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ว่ามื้อเช้านี้เปิด เปิดเตาไปก็ได้ถ่านสามกระสอบนะครับ แล้วก็ได้เอา ไม้ใส่เตาเตรียมเผามื้ออื่นเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ทางช่อง ทวี ศรีมูลก็สิได้ เอาเคล็ดลับ วิธีการ เย็บกระสอบ ถ่านนะครับ การเย็บกระสอบถ่านนี่ก็ง่ายๆนะครับ ก็แล้วแต่ คนใดถนัดแบบใดก็ได้นะครับ แต่สำหรับ ทางช่องของทวีก็ เฮ็ดแบบนี้นะครับ มันง่ายนะครับ ก็คือ มัดหูกระต่ายนะครับ เพราะว่าเวลาจับก็จับง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆที่แรกก็มัดแบบ มัดหูกระต่ายก็คือมัด รวบใส่กันเลยล่ะครับ มัดแล้วก็มัดง่ายๆนะครับ มัดแบบใดก็ได้นะครับ สิมัดแน่นไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ทบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับตรงกลางนะครับ รวบใส่นะครับ กะว่าถ่านให้เต็มเต็มแล้วนะครับ แล้วก็รวบ ดึง ดึงเข้ามานะครับ เพราะว่าใส่กระสอบเก่ามันก็สิมีหูอยู่นะครับ เวลาไปเอาถ่านไปส่งลูกค้าลูกค้าก็เอากระสอบเก็บไว้ให้นะครับ ก็สิได้เป็นการประหยัดบ่ได้ ได้ซื้อกระสอบจักเทื่อนะครับ ตรงกลางก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่มัดนี่ มัดอันเดียวนะครับ เจาะหูสองฝั่งนี่แล้วก็สอด อีกส่วนหนึ่งก็รวบใส่เลยนะครับ แบบนี้ มันมาแบบนี้นะครับ พันมาแบบนี้นะครับ เป็นหูกระต่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มัดรวบ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เวลาจับก็จับง่ายแบบนี้นะครับ หิ้วไปเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่ ความรู้ของไผนะครับ มัดแบบใดก็ได้นะครับ แต่ว่าของ ทางช่องของผมก็มัดแบบนี้นะครับ อาจสิมีประโยชน์ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ